วัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกๆคนนะคะที่อยากรู้ว่าตัวเองหรือใครที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา เจ็ดพัน จากรัฐบาลบ้าง วันนี้จะมาสรุปให้เข้าใจตามฉบับของเจ้าของคลิปกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ และขอขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจด้วยนะคะสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยานะคะ จะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มด้วยกัน ก็คือ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มที่สอง กลุ่มผู้ร่วมโครงการคนละครึ่ง หรือผู้ร่วมโครงการเราไปเที่ยวด้วยกัน และกลุ่มที่สาม เป็นผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์หรือไม่มีชื่อในระบบนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูนะคะว่าใครมีคุณสมบัติที่จะได้รับสิทธิ์นะคะในการเยียวยาจากรัฐบาลบ้างนะคะ ซึ่งคุณสมบัติทั้งสามนะคะก็จะครอบคลุมไปทั้งสามกลุ่มนะคะ โดยคุณสมบัติก็จะมีอยู่เจ็ดข้อด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง ผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ณ วันที่ สิบเก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม หรือผู้ที่ทำประกันสังคมไว้นั่นเองค่ะ สาม ไม่เป็นข้าราชการ พนักงานราชการ รัฐวิสาหกิจ ลูกจ้าง เจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐที่ได้ค่าตอบแทน สี่ ไม่เป็นข้าราชการทางการเมือง ห้า ไม่รับบำเหน็จบำนาญหรือเบี้ยหวัดจากราชการ หก ไม่มีรายได้เกิน สามแสน ในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เจ็ด มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาท ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ข่าวนี้ทุกๆคนนะคะ ก็พอจะทราบแล้วว่าเราหรือคนรอบข้างของเรานั้นมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลแล้วหรือไม่ ข่าวนี้ก็จะมากล่าวถึงคนที่มีสิทธิ์ในสามกลุ่มนี้ให้เข้าใจอย่างละเอียดค่ะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือกลุ่มบัตรคนจนนะคะ กลุ่มนี้นะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนสามารถรับเงินนะคะ โดยเงินจะเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทันที ซึ่งนะคะ รัฐบาลจะให้เป็นรายสัปดาห์นะคะ ต่อเนื่องกันจนครบ แปด สัปดาห์ หรือจนกว่าจะครบ เจ็ดพัน บาทนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะให้เงินนะคะ ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะ ต่อมากลุ่มที่สองนะคะ คือกลุ่มผู้ร่วมโครงการคนละครึ่ง ผู้ร่วมโครงการเที่ยวด้วยกันนะคะ โดยกลุ่มนี้นะคะจะมีการคัดกรองคุณสมบัติทั้งเจ็ดนะคะ คุณสมบัติที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะ จากนั้นนะคะก็จะมีการส่งข้อความให้กดรับสิทธิ์นะคะ โดยไม่ต้องลงทะเบียนนั่นเองค่ะ โดยนะคะหากเรานะคะคัดกรองแล้วมีคุณสมบัติที่จะได้รับเงินเยียวยานะคะ ก็จะได้รับเงินผ่านแอปกระเป๋าตังค์และจะจ่ายเป็นรายสัปดาห์เช่นกันนะคะ จ่ายจนครบ แปด สัปดาห์หรือจนกว่าจะครบ เจ็ดพัน บาทนั่นเองค่ะ รับเงินวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะ สาม กลุ่มผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์หรือไม่มีชื่อในระบบนะคะ ทางรัฐบาลนะคะ ก็จะให้เรานะคะได้ลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ในเวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ หลังจากนั้นก็จะสามารถเปิดใช้งานผ่านแอปพลิเคชันได้ นะคะ ที่แอปพลิเคชันที่เราลงทะเบียนไว้ได้นั่นเองค่ะ โดยจะได้รับเงินในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ เช่นกันกับกลุ่มที่สองนะคะ โดยกลุ่มที่สองและกลุ่มที่สามนะคะ จะใช้เงินได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากใช้สิทธิ์แล้วไม่หมดภายในที่เวลาที่กำหนดนะคะ เราก็จะไม่สามารถใช้เงินได้ต่อไปนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาทำความเข้าใจว่านะคะ เราจะได้รับเงินแบบไหนนะคะ และใช้เงินอย่างไรนะคะ โดยนะคะ การใช้เงินนะคะ ทั้งกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สามนะคะ จะไม่สามารถเบิกเป็นเงินสดได้นะคะ แต่จะนำไปใช้ผ่านระบบชำระสินค้า เครื่องดื่มอาหารผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ นั่นเองค่ะ โดยจะต้องนำเงินไปใช้นะคะ จ่ายในระบบที่กำหนดเพื่อใช้สำระ อ่า เพื่อใช้ชำระสินค้านั่นเองค่ะ ทางนะคะ เจ้าของคลิปก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ หากมีผู้สงสัยสามารถแสดงความคิดเห็นใต้ความเห็นได้เลยนะคะ และขอขอบคุณที่แวะมารับชมค่ะ